สวัสดีครับนะครับ อยู่กับอัปเดต patch Octopath ของวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ ก็ความจริงผมตั้งใจว่าจะไม่ทำคลิปแล้วล่ะแล้วแค่จะโพสต์เนื้อหาเฉยๆแต่ว่าคิดไปคิดมาผมทำหน่อยดีกว่า เพราะว่าตัวละครตัวนี้ต้องพูดเยอะนิดนึง แล้วก็เป็นตัวละครที่ควรจะมีติดบ้านไว้ด้วย ก็สำหรับอัปเดตหลักๆของ patch นี้เอาตรงๆไม่มีอะไรหรอก มีแค่ตัวละครนี่แหละที่จะเข้ามา ก็คือ Solon กับ Nephti อะทั้งสองตัวนี้เป็นตัวละครตู้ memory นะ ตู้เดียวกับไอ้พวกแก๊งริชาร์นั่นแหละ โดยตัวละครที่จำเป็นที่ต้องมีต้องพูดก่อนนะก่อนที่จะพูดถึงรีวิวคือต้องมีเนี่ยคือ Nephti เพราะว่า Nephti ในเซิร์ฟ global เนี่ยปรับมาเถื่อนมาก เดี๋ยวมาพูดกันอีกทีนึง โดยตู้เนี่ยจะมีตู้แบบรวมที่เป็นตู้เพชรฟรีนะแล้วก็จะมี step up แยกกันระหว่าง Nephti กับ Solon ถือว่าดีฮะดีกว่าตอนปาเจโร่กับโซเนียที่เข้ามาแล้วเป็นตู้ step up แบบรวมอะแล้วไปลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะออกตัวอะไร มี memoir ใหม่เข้ามาของ Nephti กับ Solon job training ก็รีแล้วของหอโจรกับหอนักเต้นนะ บอสตัวใหม่ที่เข้าในสมุดให้ตีก็คือฟอเรนเอริกา เพิ่ม hunt rate ของ Nephti กับ Solon ว่าไปมี Exchange เพิ่มก็คือ ถ้าเกิดคุณได้ Solon เนี่ยคุณสามารถแลกแกะตัวหนึ่งมาได้นะ โดยแกะของ Solon เนี่ยมีความสามารถก็คือจะเสก barrier HP ขึ้นมาก็คือเอาง่ายคือเวลาที่โดนโจมตีมันจะไปลด barrier ก่อนค่อยลดเลือดนะ แล้วก็มี power up pack ของ Nephti กับ Solon มาไม่มีอะไรมาก เอาละเรามาพูดถึงประเด็นสำคัญเลยก็คือตัวละครนะ โดยเราจะพูดถึงตัวละครที่เข้าใจง่ายที่สุดก่อนก็คือ Solon นะ Solon เนี่ยให้นิยามง่ายๆเลยมันคือตัว buff อะมันเป็นตัวละครที่เน้น buff อย่างเดียวเลย เป็นตัวละคร Scholar ที่ไม่ได้ทำ damage เป็นหลักแต่เน้นเบรกกับ buff อะโดย skill หลักๆเจ้าตัวที่เรียกว่าเป็นหน้าที่หลักเจ้าตัวเลยคือ ultimate นะ ultimate ของ Solon คือจะทำการ buff potency เพิ่มขึ้น 100%และจะเพิ่ม damage cap ให้อะถ้าเกิดเป็นเลเวล1จะ buff 100% 1 turn ไม่สามารถเพิ่มระยะ turn ได้ คือปกติ buff เราเพิ่มระยะ turn จากประดับอะไรพวกนี้ได้ใช่ปะแต่เนี้ยโดนบังคับไปแล้วว่าห้ามเพิ่มอะถ้าเพิ่มมันจะโกงเกินไม่ใช่หรอกเลเวล1จะเพิ่ม damage cap 10,000พอเลเวล10เนี่ย potency ยัง 100%เหมือนเดิม แล้วก็จะเพิ่ม damage cap อีก 50,000เนี่ยหน้าที่หลักของ Solon คือมาปล่อย ulti เพราะฉะนั้น ตัวละครตัวเนี้ยถ้าเกิดอยากให้เก่งจริงๆอ่ะคือต้อง U10 อ่ะเพื่อให้ได้ใช้ ulti ได้เร็วขึ้น แล้วก็เพื่อให้ใช้ ulti ได้ 2 รอบอ่ะ potency เนี่ยเป็น buff ที่สำคัญมากของเกมนี้ เพราะว่าในบรรดา buff ทั้งหมดไม่ว่าจะ buff พลังโจมตี buff พลังโจมตีอาวุธอะไรพวกเนี้ยไม่แรงเท่า buff potency ที่เป็นตัวเลขหลัก เพราะว่าตอนที่เราโจมตีเนี่ยไอ้พวก skill โจมตีทั้งหลายมันจะมี potency ของตัวเองเนาะถ้าเกิดเรา buff ตัวเลขตั้งต้นได้ตัวเลขตอนที่มันออกผลออกมามันจะแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้น potency เป็น buff ที่สำคัญที่สุดสำหรับตัว damage ทั้งหมดเนี่ยนั่นแหละคือจุดเด่นของ Solon หลักๆเลย แล้วก็ต้องพูดอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดคุณมีคานารีนะฮะตัวเนี้ยคานารีเนี่ยมี ultimate ที่ buff potency เหมือนกันก็คือเนี่ยอันนี่ ultimate อันเนี้ยโจมตีเสร็จจะ buff potency ถ้าเลเวล10จะ buff potency 50%นะเวลาที่ใช้คานารีกับ Solon นะไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับ ขอให้รู้ไว้ว่า buff potency ไม่ stack กันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาคานารี buff 50%แล้วใช้ Solon buff อีก 100%เนี่ยมันจะกลายเป็น 150%ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เป็นอย่างนั้นมันจะโกงเกิน Buff potency จะทำงานก็คือถ้าเกิดใคร potency buff ได้เยอะกว่าคนนั้นจะออกผลนะก็คือในกรณีนี้คานารี buff 50 ใช่ปะแล้ว Solon buff 100 เพราะฉะนั้นคนที่จะออกผลคือ buff ของ Solon 100%นะของคานารีก็เป็นหมันไปเลย50ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้คานารีกับ Solon นะให้ใช้กันคนละ turn นะก็คืออย่างเช่น turn break ก็ใช้คานารีเอย แล้ว turn ที่ศัตรูติด stun อยู่ก็ให้ Solon buff ulti ใช้วิธีแบบนี้นะอย่าใช้ร่วมกันนะเพราะใช้ร่วมกันสกุลจะเสีย ulti ไปฟรีๆ เอาล่ะกลับมาที่ Solon ต่อ Solon ยังมีเรื่องต้องพูดอีกนิดนึงคือ Solon เนี่ยนอกจากเป็นตัวละครสาย ultimate ที่ใช้ buff เพื่อนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าตัวทำได้ดีมากก็คือการเบรกอะโดยเจ้าตัวเป็น skill break ที่ดีมากก็คือ skill เนี้ย skill ปาหอกมันจะเหมือน Radiant Arrow ของเฮอร์มิเนียกับไอ้ skill ปาหอกของอุรุไดอะ โดยหอกอันเนี้ยจะปาเสร็จใช่ปะแล้วทุกๆต้น turn เนี่ยมันจะมีหอกร่วงลงมา3 hit เป็นแบบ random target ถ้าเกิดตัวเดียวก็โดน3 hit นั่นแหละ โดยจะทำ damage เป็นทั้งไฟกับทั้งหอกเพราะฉะนั้น skill เนี่ยเป็น skill break ที่ดีมากสามารถกะจังหวะเบรกได้ดีร่วมกับ passive เจ้าตัว Solon เป็นตัวละครที่ passive ค่อนข้างจะเอาตรงอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกคือเนี่ยเพิ่ม damage เวทให้ตัวเอง 30% ไม่ใช่ damage เวทต้องบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเอง 30% อันนี้ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าหน้าที่ Solon ไม่ใช่ตัวละครทำ damage นะมันเป็นตัว buff แต่อันนี้ได้ใช้ก็คือ passive อันนี้คือถ้าเกิด Solon เป็นคนเบรกศัตรูนะอีกฝั่งอ่ะจะโดนลดต้านทาน โดนลดไอ้ต้านทานของเวทไปแล้วก็จะลดต้านทานหอกกับต้านทานไฟ 10% เป็นเวลา3 turn นะไอเนี้ยดีมากทำให้ Solon เป็นหนึ่งในตัวละครที่เบรกเสร็จแล้วได้อรรถประโยชน์สูงสุดก็คือคุณสามารถใส่ประดับประเภทที่แบบ เบรกแล้วลดต้านทานอะไร blah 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 ว่าไปได้ อย่างที่แนะนำสุดคือประดับของเหยียนหลงนะจากหอคอยนี่แหละก็คือประดับของเหยียนหลงนะจะลดต้านทานคาถาต้านทานน้ำแข็งแล้วก็ต้านทานกายภาพอะ เอามาใช้ร่วมกับ Solon นี่คือลดไปเลยทั้งต้านทานกายภาพต้านทานเวทนะ แต่ถามว่าเบรกเก่งกว่าคานารีไหมก็ไม่ <laughs> คานารีมันเบรกโหดเกินไปตัวนั้นเนี่ย7 hit 1 turn ว่าไปเยอะเกิน ส่วน skill อื่นที่พอได้ก็จะมี skill เสกสถานะไฟไหม้อะก็คือ Solon เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เล่นสถานะไฟไหม้แบบเดียวกับเฟเดริก้านะแต่เฟเดริก้าเนี่ยจะเล่นเอาไฟไหม้ให้มันแรงขึ้นตัวของ Solon เนี่ย จะเอาไฟไหม้มาใช้เป็น buff พิเศษอย่างอื่นมากกว่าก็คือเนี่ยอันนี้เสก burning แล้วก็จะมี skill นี้โจมตีเป้าหมายเดียว1ฮิตโดนจุดอ่อนไฟกับจุดอ่อนหอกแล้วก็ถ้าเกิดอีกฝั่งติด burning เนี่ยจะลดต้านทานทั้งสองพลังป้องกันทั้งสองด้านไป 15% เป็นเวลา2 turn นะเอามาเล่นกับไอ้นี้นี่แหละ แต่ถามว่าได้ใช้เป็นหลักไหมคำตอบคือไม่ได้ใช้เป็นหลักขนาดนั้นนะสิ่งที่ใช้หลักๆเลยคือ skill ปาหอกกับการ ปล่อย ultimate นี่แหละเนี่ยหน้าที่ของมันนะ Solon ในส่วนประดับ Solon ประดับ Solon ไม่ใช่ประดับที่ดีขนาดนั้นแต่แรกแล้วก็คือมันเพิ่ม damage ไฟ 15% แล้วก็ในตอนเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยติดสถานะ burning 3 turn เนี่ย เอาตรงไม่ดีขนาดนั้นอยู่แล้ว stat ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะด้วยมีเพิ่มพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมาเยอะนิดนึง80 แล้วหลักของ Solon ก็ประมาณนี้ ถ้าให้พูดตรงๆอ่ะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีมากนะ buff damage โหดมากเลยก็คือไอ้ buff potency เนี่ยโหดจริงๆนะ แต่ถามว่าเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องมีไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะถ้าเกิดใครมีคานารีด้วยแล้วเนี่ย Solon อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่คุณอาจจะอยากมีก็ได้นะเพราะว่าคานารีมัน ไอ้ <laughs> ตัวละครตัวนั้นมันเถื่อนเกินอ่ะ มัน buff potency ได้ด้วยซึ่งไอ้นั่นนะโหดจริง แต่ถ้าเกิดไม่มีคานารี Solon ก็อาจจะเป็นตัวละครที่ดีสำหรับคุณนะถ้าไม่มีคน buff potency แต่เอาตรงๆผมว่า มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรอกเอาตรงๆส่วนในส่วนสัตว์เลี้ยงที่ได้มาจากการเปิด Solon นะก็คือแกะเนี่ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะความจริงมาเพิ่ม barrier HP เนี่ยมันก็เหมือนจะดีนะทำให้ตัวละครถึกขึ้นแต่ว่า ไม่ได้ส่งผลต่อการต่อสู้ขนาดนั้นไง เอาละครับเรามาพูดถึงตัวละครที่เป็นดาวเด่นของตู้นี้ดีกว่าแล้วก็เป็นตัวละครที่สมควรกดนะจริงๆนะสมควรกดมากเลยก็คือเนปตีฮะเนปตีเนี่ยต้องพูดก่อนนะว่าในเซิร์ฟ JP เนี่ยไอเซิร์ฟแม่เซิร์ฟญี่ปุ่นของเราเนี่ยเนปตีไม่ใช่ตัวละครที่เก่งขนาดนี้นะคือมันเป็นตัวละครที่เก่งแหละแต่ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นลูกรักหรือยังไงก็ไม่รู้นะพอเข้าเซิร์ฟ global มาเสร็จเนปตีโดนปรับมาเถื่อนมากเถื่อนชนิดที่ว่าเอาเนปตีเซิร์ฟ JP โยนทิ้งไปเนี่ยอย่าเอาไปร่วมกันนะมันคนละตัวเลยอ่ะ มันโดนปรับมาเยอะมาก ก่อนอื่นเนปตีทำอะไรได้เนปตีคือตัวละครที่สามารถทำ damage ได้แล้ว buff ได้แล้วมันก็เบรกโหดมากด้วย เดี๋ยวต้องเอาทีละอย่างก่อนก่อนอื่นเนปติจะเล่นกับสถานะที่เรียกว่า Cheer Point คือถ้าใครเล่นป้าทาทาล็อกหรือตัวละครอย่างโดโรเทียมาเนี่ยคุณคงจะรู้สึกคุ้นเคยกับพวก stack พวกนี้ใช่ปะเวลาที่มันต้องใช้ stack เพื่อออก skill แบบนั้นแหละ กรณีเนปติจะเหมือนกับป้าทาทาล็อกนะฮะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ของป้าทาทาล็อกเนี่ยคือจะเพิ่มเป็นสถานะพิเศษของเจ้าตัวนะสถานะ life ของเจ้าตัวเนี่ยของเนปติจะเป็น Cheer Point Cheer Point ของเนปติเนี่ยจะฟื้นทุกๆ turn นะก็คือนี่ passive ของเจ้าตัวเลย passive อันแรกเลยก็คือตอนจบ turn ใช่ป่ะเกณฑ์ ultimate เจ้าตัวจะเพิ่มขึ้น 50% ไม่ต้องทำอะไรเลยเพิ่มขึ้น 50% เลย แล้วก็จะได้รับสถานะ Cheer Point 1 Cheer Point ซึ่งยิ่ง Cheer Point เยอะเนี่ย skill จะส่งผลออกเรื่อยๆมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์เรื่อยๆถ้าเกิด Cheer Point เยอะๆเดี๋ยวเราค่อยทีละอันเนี่ย ในส่วน passive อีกอันหนึ่งของเจ้าตัวคือ ถ้าตัวเองมี Cheer Point เยอะเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นตามนั้นก็คือนี่ ถ้าเกิดได้ buff Cheer Point 3 point ขึ้นไปใช่ป่ะจะทำให้แถวหน้าทั้งแถวเนี่ยได้ HP regen ถ้าเป็น5 Cheer Point ก็จะได้ HP regen 5%และถ้าเป็น7 Cheer Point ขึ้นไปนะจะได้ทำให้ตัวละครตีเวททั้งหมดสามารถตี critical hit ได้ คือต้องบอกก่อนนะว่าตัวละครเวทปกติอ่ะมันตี critical hit ไม่ได้นะ คือถ้าเกิดคุณสังเกตอ่ะคุณเอาไปเลยคุณจะไม่เห็นตัวละครเวทตี critical hit ได้เลย ถึงผมจะเคยได้ยินมาว่ามันติด crit ได้แต่โอกาสต่ำมากก็ แต่ก็ไม่เคยเห็นเลยนะจริงๆไม่เคยเห็นมันติด crit ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดทำ Cheer Point ถึง 7 เนี่ยทำให้ตัวละครเวทสามารถตี critical hit ได้ซึ่งทำให้ไอเนี่ย boost damage ตัวละครเวทได้เยอะขึ้นมากเลย ความจริง <laughs> ตัวละครที่จะมาช่วยเรื่องนี้มันเป็นตัวละครหลังจากนี้นะ แต่ว่าเขาปรับไปแล้วก็ รับผลประโยชน์เนี่ย โอเค แล้ว Cheer Point มันเอามาทำอย่างอื่นอะไรได้บ้าง skill ของ Nephti นะ อันแรกเลยนะ skill AOE ขวานะ Nephti เป็นตัวละครที่สามารถโจมตีเข้า damage ขวานได้ damage คทาได้ แล้วก็ damage สมุดได้ damage ขวานนะไม่เท่าไหร่ แต่ damage คทากับสมุดเนี่ยคือหนึ่งในจุดอ่อนที่หายากที่สุดที่จะมีตัวละครตีได้นะ คือ damage คทาที่ดีที่สุดของเราตอนนี้คือเหยียนหลงที่เป็นตัว arena ซึ่งถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะ ส่วนตัว damage สมุดนี่ดีที่สุดก็คือ ออกดีที่สุดคือออกัสที่เป็นตัวบอสนะที่มี skill ปะที่มี skill สมุดฟาดอันนั้นนะโหดสุดตอนนี้ แต่ตามปกติมันคือไม่มีเพราะว่าทั้งสองคลาสทั้งไม่ว่าจะเป็นคทาหรือสมุดเนี่ยเป็นตัวละครสายเวทหมดเลยไม่ได้ใช้โจมตีกายภาพอะ ซึ่ง Nephti สามารถทำ damage ได้ แล้วมา3จุดอ่อนนะ จุดอ่อนขวาน จุดอ่อนคทา จุดอ่อนสมุด3จุดอ่อนแล้ว ตัวละครตัวอื่นยังทำไม่ได้เลย <laughs> มีเฮอร์มิเนียนโดนปรับมาใช้ได้แค่ตัวเดียว และถ้าเกิด Cheer Point มีจำนวนเยอะขึ้นนะจำนวนฮิตจะเพิ่มขึ้น คือตามปกติมันคือ1ฮิตเนาะ AOE 1ฮิต แต่ถ้าเกิด Cheer Point เยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเพิ่มฮิตไปเรื่อยๆ สูงสุดคือเพิ่มขึ้น5ฮิตก็คือ6ฮิตนั่นแหละ ก็คือสามารถโจมตี AOE ขวาน คทาสมุดได้6ฮิตนะ <laughs> เบรกโคตรเถื่อน อันนี้เบรกเถื่อนแล้วยังไม่จบอ่ะยังไม่จบ อันนี้ skill AOE เนาะ ต่อไปมี skill โจมตีเป้าหมายเดียว skill โจมตีเป้าหมายเดียวฟาด1ทีโดนทั้งขวาน คทาแล้วก็สมุดเหมือนกัน และยิ่ง Cheer Point เยอะขึ้นเท่าไหร่นะฮะจำนวนฮิตจะเพิ่มขึ้น ซึ่งสูงสุดคือ6ฮิตเท่ากับว่า skill เนี่ย สามารถตีได้สูงสุด7ฮิตนะ7ฮิต 7 <laughs> ฮิตอะเป้าหมายเดียว แล้วก็โดนจุดอ่อนทั้ง3จุดอ่อนด้วย โคตรแรง เขาจริงไม่แรงหรอก อันนี้เป็น skill break อ่ะ อันนี้เบรก2อันนี้เป็น skill break เลือกเอาเลย AOE กับ Single Target แต่ผมเลือก AOE นะ <laughs> ไม่ตั้งแต่เจอศัตรูที่ตัวเดียวจริงๆอ่ะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งมันได้7ฮิตเลย เบรก7ฮิตยังเถื่อน แล้วก็มี skill heal นะ คือเห็น คือมันเป็น คือน้องคนนี้เขาเป็นสถาปนิกนะ แต่ว่าเนื่องจากใช้ขวานก็เลยโดนเหมารวมเป็นหมอยาไปนะ มี skill heal ก่อนก็คือจะเสก ก็คือจะ heal เพื่อร่วมทีมแถวหน้า แล้วก็จะเสก regen ให้เป็นเวลา2 turn นะ ซึ่งถ้าเกิดมี Cheer Point 2 Cheer Point ขึ้นไปนะ จะสามารถล้างสถานะผิดปกติบางชนิดได้ และถ้าเกิด Cheer Point 8 อันขึ้นไปนะ จะทำให้การสถานะผิดปกติได้2 turn นะ <laughs> skill อย่างเทพ เอาตรงๆถามว่าได้ใช้ไหมไม่ที่คงไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอก เพราะว่า skill มันจะไม่พอช่องมันเยอะ <laughs> ช่องมันจะน้อยไปฮะ คือเอาตรง Nephti skill ดีๆโหดเยอะเลยนะเอาจริงๆ อีก skill หนึ่ง skill buff ฮะ buff พลังโจมตีกายภาพกับโจมตีเวทแล้วก็ critical เพิ่มขึ้น 5% และถ้าเกิดมี Cheer Point มากเท่าไหร่นะ เอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้นทีละ 5% ก็ถ้ามี Cheer Point 1 Cheer Point ใช่ปะ 5% จะกลายเป็น 10% 2 เป็น 10 2 เป็น 15 3 เป็น 20 สูงสุดคือ 30% เต็ม cap อะ cap 30% คือ <laughs> Nephti สามารถ buff ได้ทีเดียวเต็มเต็มเลย 30% นะ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ถ้าเกิด Cheer Point 5 Cheer Point เมื่อไหร่ก็คือแบบ buff ถึง 30% เมื่อไหร่ใช่ปะมีของแถมฮะเพิ่ม 15% damage up damage up เนี่ยเป็น buff อีกชนิดหนึ่งนะไม่ใช่ buff พลังโจมตีกายภาพอะไรพวกนี้เท่ากับว่า ตัวละครตัวนี้สามารถ buff ได้อัน buff ได้อีกช่องหนึ่งซึ่งทำให้ damage ของตัวละครฝั่งเราเพิ่มขึ้นได้อย่างมหาศาลเนี่ย เอาล่ะเราดู skill nuke บ้างเจ้าตัวมี skill nuke อยู่หนึ่ง skill นะก็คือ skill เนี้ย โจมตีขวานแรงๆโจมตีขวานสมุดแล้วก็คาถาแรงๆ1 hit ถ้าเกิดมี2 Cheer Point ใช่ปะหลังจากโจมตีเสร็จนะอีกฝั่งจะโดนลดต้านทานกายภาพไป 20%เป็นเวลา2 turn นะ ถ้าเกิดได้4 Cheer Point ใช่ปะโจมตีซ้ำอีก1ทีจาก1 hit เป็น2 hit และถ้าเกิดได้8 Cheer Point โจมตีเพิ่มอีก1ทีเป็น3ฮิตเนี่ยเท่ากับว่า skill nuke บ้าเนี่ยสามารถทำได้สูงสุด3ฮิต นี่คือหนึ่งในความโกงของ Nephti นะคือ Nephti เป็นตัวละครที่ เบรกเทพมากเนี่ยไอ้ skill break มันโคตรดีนะ AOE 6 hit มี skill single target 7 hit heal ได้ด้วยถึง heal อาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ว่ามัน heal ได้อะ ส่วน skill buff นี่โหดมาก ถ้าเกิดคุณ A0 ไม่ได้ A2 นะ skill ที่คุณควรจะเก็บมาไว้เลยก็คือ skill buff 1อัน skill nuke 1อันและอีกอันหนึงก็เลือกเอาเลยเราจะ AOE ขวาน6ฮิตหรือจะเอาโจมตีเป้าหมายเดียว7ฮิตเลือกเอาเลยฮะ ส่วนใน A2 นี่คุณก็เอาสักอันหนึ่งมางอกมาสักอันหนึ่งจะฮิวก็ได้เลยจะเอาโจมตีขวานก็ได้ แล้วจะเก็บ Cheer Point ยังไง อย่างแรกเลยวิธีเก็บ Cheer Point ของ Nephti คือเวลาผ่านไปทีละ turn นะก็คือจะมี skill passive เนี่ยที่เพิ่ม1 Cheer Point ต่อ1 turn อีกวิธีหนึ่งคือการใช้ ulti จะเหมือนป้าทาทาล็อกเลยใช้ ulti ulti ของ Nephti นะก็คือจะเพิ่มถ้าเป็นเลเวล1นะเพิ่มพลังโจมตีทั้ง2ด้าน critical เพิ่มขึ้น 6% และทุกครั้งได้ยิ่งมี Cheer Point เยอะเท่าไหร่นะมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 1% ไปเรื่อยๆ และหลังจากใช้ ultimate เสร็จ Nephti จะได้รับ Cheer Point เพิ่มขึ้น2 Cheer Point และไม่ใช่แค่นั้น ultimate ของ Nephti ไม่ได้ใช้แค่ได้แค่2ครั้งนะคือถ้าเป็นปกติตัวละครปกติ U10 มันใช้ได้2ครั้งใช่ป่ะแต่ Nephti ไม่ใช่อะ Nephti U10 สามารถใช้ ultimate ได้ถึง10ครั้งอะหมายความว่าถ้าเกิดไม่ใช่เลเวล10ใช่ป่ะมันใช้ได้9ครั้งอะ ใช่นั่นแหละสาเหตุที่มี passive อันเนี้ยที่เพิ่มเกรด ulti 50% ทุกๆครั้งที่จบ turn เนี่ย ในส่วน ultimate level 10นะจะเหมือนเดิมเลยที่ไม่เหมือนเดิมคือตรงส่วนนี้คือ ปกติถ้าเกิดเลเวล1ใช่ป่ะ Nephti จะสตาร์ทที่เกรด ultimate แค่เลเวลแค่ 10% นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเลเวล10ใช่ป่ะเกรด ultimate เนี่ยจะเต็ม 100% เลยก็คือสามารถเปิดมาใช้ ultimate ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ประดับของออกัสอะไรพวกนี้ แล้วก็จำนวนครั้งจะใช้จะเพิ่มขึ้นไป10ครั้งอะ เท่ากับว่า Nephti เนี่ย buff อะไรได้บ้างนะ Nephti สามารถ buff พลังโจมตีทั้ง2ด้านแล้ว critical เต็ม 30% เต็ม max โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาเพิ่ม max ตัวเองเลยฮะ อย่างที่2คือมันสามารถเพิ่ม damage เพิ่ม buff damage ได้ด้วย buff damage เนี่ยจะเป็น buff แบบเดียวกับไอ้พวกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เราใช้เอามาโจมตีมันจะ buff แบบนั้นแต่คนละช่องกันเพราะฉะนั้นเอามาใช้ร่วมกันได้ แล้วมันเบรกโหดมากด้วยการ AOE 6 ฮิตสูงสุด แล้วก็มีโจมตีเป้าหมายเดียว 7 ฮิต และในส่วน nuke ก็โหดเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ skill nuke เนี่ยมันตีซ้ำอ่ะ คือตัวละคร nuke ปกติมันตีได้แค่รอบ มันตีแค่ฮิตเดียวนะ ขนาด A2 มันยังตีแค่รอบเดียวเลยนะ มันมี berserk ไว้ตี2ครั้งเพื่อแรงอ่ะ ไอ้นี่ตี3ครั้งเนี่ยโหดกว่า A2 อีก แล้วมันโดนเข้าจุดอ่อน2 3จุดอ่อนนะขวานคาถากับสมุดเนี่ยตัวละครตัวนี้โหดมาก และอย่างที่บอกอะมันลดต้านทานกายภาพเลยนะ 20% เนี่ย3ฮิตก็ลดไปเลย6 turn เนี่ย แถมไอ้เนี่ยลด 20% ตอนฮิตแรกใช่ปะฮิตที่2มันก็ลดไปฮิตที่2ก็จะตีเข้าจนโดนที่มันโดนลด 20% จะแรงขึ้นอีกเนี่ย เถื่อนมากเนี่ยติดเถื่อนมาก ultimate เจ้าตัวก็เป็นสาย buff เหมือนกัน ตัวละครที่ ultimate สาย buff debuff ถือว่าเก่งทุกตัวนะฮะ ขนาดบิลลี่ตัว3ดาวผมยังอวยแล้วอวยอีกเลยว่า debuff ของ ultimate มันโหดมากนะผมยังใช้มันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ของ Nephti ก็เป็น ultimate สาย buff อะโหดเหมือนกันนะ Nephti เป็นตัวละครที่ควรจะเอาเวกให้ได้มากที่สุด แล้วก็รวมถึง U10 ด้วยฮะ ประดับของ Nephti คืออะไร ประดับของ Nephti คือหนึ่งในประดับที่โดนอัพมาโกงโกงมากเรียกว่าโกงโคตรๆเลย คือเพิ่ม stat 70 attack แล้วก็เพิ่ม SP 70 อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ อันเนี้ยที่โกงอะ คนที่ใส่ประดับ Nephti จะสาย Dead E มา Dead E คืออะไร Dead E ก็คือคุณไม่ว่าคุณจะอัตรา critical เท่าไหร่นะ ไม่สนนะ คุณจะตีติด critical ทุกครั้ง นั่นแหละคือประดับของ Nephti อะ critical เนี่ยทำให้ damage เพิ่มขึ้น 20ถึง20 ประมาณ 20%เนี่ยได้แบบชิวๆเลยนะ ไม่ต้องเพิ่ม buff ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้อง debuff มันไม่ต้อง debuff มอน ไม่ต้อง buff ตัวเองอะเพิ่ม 20% งงๆอะประมาณ 20% งงๆ ไม่รู้ 20หรือ30นะแต่ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะให้ regen SP 20 20 SP ทุกๆ turn เนี่ย อันนี้น้อยๆ แต่ว่ามันช่วยประคองเกมได้ก็ถือว่าดีอะ เพราะฉะนั้น Nephti เป็นตัวละครที่ A4 ได้ยิ่งดี U10 ได้ก็ยิ่งดี เอาเป็นว่า เต็มได้ยิ่งดีอะ แต่ถามว่า A0 ได้ไหมคำตอบคือเล่นได้อะเล่นได้แบบเหลือเฟือด้วยไม่ใช่แบบ คือถามว่า U A0 U A0 แล้ว U ไม่10เนี่ย ต่างจาก A0 U10 ยังไง คือถ้าเกิดคุณอัพ Ultimate Level 10 ใช่ป่ะ ข้อดีของ Nephti คือคุณสามารถ start turn มาแล้วเกิดเปิด Ultimate ได้เลย ซึ่งจะทำให้เก็บ Cheer Point ได้เร็วขึ้นนะ แต่ถามว่า ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า คุณอาจจะเก็บ stack ช้าไปหนึ่ง turn ก็จริงอยู่แต่หลังจากนั้นนะ flow มันจะไปพอๆกันเลยนะเพราะว่าหลังจากนั้นนะ flow มันจะไปพร้อมๆกันแล้ว อาจจะแค่ช้าไปหนึ่ง turn เฉยๆ วิธีเล่น Nephti ที่ถูกต้องนะก็คือคุณต้องรีบเก็บ Cheer Point ได้เยอะที่สุดจาก ultimate เอยหรือจะปล่อยเกมไปเอยเนี่ยเก็บให้เยอะที่สุดนะแล้วก็คุณก็ใช้ skill ตามสบายเลย ซึ่งจำนวนที่ควรจะเก็บให้ได้มากที่สุดนะก็คือจำนวนที่ควรจะรีบเก็บคือจำนวน7นะ7เพราะว่า7เนี่ยมันเพิ่ม critical ของสายเวทด้วยทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย ความจริงแค่ประมาณ 5 ก็ได้นะคือสตาร์ตต้น turn สมมุติคุณเล่น Nephti เวอร์ชัน A0 แล้วก็ U ไม่10ด้วยนะ ก็คือสตาร์ตต้น turn ใช่ปะคุณก็ใช้ skill อะไรปกติไปเพื่อเก็บ ulti เต็มใช่ปะ ซึ่งพอจบ1 turn เสร็จ cheer point ได้1แล้ว turn ต่อมาเปิด ulti 2 cheer point บวกเป็น3อะ แล้วพอจบ turn ulti นั้นอีกก็ turn ที่2อีกก็จะกลายเป็นบวกอีก1อันเป็น4อะได้4แล้ว พอ turn ที่3ใช่ปะ ไม่ว่าคุณจะเปิด ultimate ได้อีกรอบหนึ่งหรือว่าคุณจะไม่หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือจบ turn ที่3คุณจะได้5แล้ว5 cheer point เท่ากับว่า Nephti เนี่ยขนาด A0 แล้วก็ U ไม่10เนี่ย ใช้เวลาแค่ประมาณ3 turn ในการเก็บ cheer point 5แต้มอะซึ่ง5แต้มเนี่ยมันสูงสุดแล้วสำหรับการใช้ buff อันเนี้ย ถ้าเกิดคุณ U10 ใช่ป่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณสามารถ start turn แรกมาได้เลยแล้วก็กด ultimate นะได้2 cheer point แล้วจบ turn แรกไปอีกได้1เป็น3 cheer point turn ที่2เข้ามาคุณยังไม่น่าใช้คุณยังไม่ใช้ ultimate ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังขาดเปอร์เซ็นต์อยู่ก็จะจบไป1 cheer จบ turn 2ด้วยการเพิ่มอีก1 cheer point กลายเป็น4 cheer point อะ แล้วก็เข้า turn 3 turn 3เนี่ยคุณสามารถใช้ ultimate ได้แล้วเพราะว่า ทุกๆจบ turn เนี่ย Nephti จะฟื้นเกจ ultimate 50% นะเพราะฉะนั้นจบ2 turn แล้วมันเพิ่มขึ้นแล้ว 100% ชัวร์ ใน turn ที่3คุณสามารถใช้ ultimate อีกรอบหนึ่ง แล้วเสร็จคุณก็ได้เพิ่มอีก2 cheer point เป็น6 cheer point แล้วจบ turn ที่3ไปคุณได้อีก1 cheer point เป็น7 cheer point อะนี่แหละคือความต่างของ U10 กับไม่ U ไม่10นะ ถ้าเกิดคุณมี U10 นะคุณสามารถเก็บ7 cheer point ได้ภายใน3 turn นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มี U10 ใช่ปะคุณได้แค่5 cheer point ในเวลา3 turn นะ5กับ7ต่างกันเยอะขนาดนั้น ก็ใช่อยู่หรอกมันต่างกันเยอะแหละเพราะว่ายิ่ง7ยิ่งดีเลยทำให้ตัวละครตีเวทมันตี critical ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ตัวละครตีเวทก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องขนาดนั้นนะ แต่สำคัญสุดคือ5 cheer point ถ้าเกิดแบบคุณไม่เล่นตีเวทนะแต่ยากแหละ <laughs> ตัวละครเวทของพวกเราก็โหดซะด้วยดิอย่างไซรัสอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดคุณไปเล่นตีเวทใช่ป่ะสำคัญสุดคือ 5% นะคือถ้าเกิดคุณได้ 5% ใช่ป่ะคุณสามารถ buff 30% ได้แล้ว เพิ่ม damage up ให้ด้วย และ5 cheer point ขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถ buff ไอ regen SP ได้ด้วยทำให้เกมมันประคองได้โหดขึ้นเนี่ย และถ้าเกิดคุณได้5 point ใช่ป่ะไอ skill เนี่ย skill ตีเอ skill ตีเดียวกับตีหมู่เนี่ยก็ล่อไป 6 ก็ล่อไป6ฮิตแล้วอะของ AOE 6ฮิตส่วนของตีเดี่ยวก็6ฮิตเหมือนกัน และถ้าเกิดคุณได้5นะไอ้ skill nuke เนี่ยก็สามารถโจมตีซ้ำได้อีก1ครั้งนะ นี่แหละความโหดในติ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ควรกดมาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรทั้งนั้นควรจะกดมาเลยนะตัวละครตัวนี้เก่งมากเก่งแบบที่ อย่าเอาตัวละครอย่างป้าแตดไปเทียบเอามันเทียบกันไม่ได้ <laughs> คือป้าแตดเนี่ยผมพูดตอนที่พูดครบหนึ่งปีไปแล้วค่ะว่าเป็นตัวละครที่กดก็ได้ไม่กดก็ได้กดได้ก็ดีจะได้ถ้ากดได้ก็คือจะได้เสือดาวมาตัวหนึ่งซึ่ง ซึ่งอันนั้นน่ะมันคือกรณีแค่สัตว์เลี้ยงไงแต่ของ Nephti ไม่ใช่อะ Nephti คือตัวละครที่อรรถประโยชน์สูงมากอะสูงขนาดเนี้ย คือมันปรับมันโหดมากนะคือดูไอ้แถบสีแดงนี่คือ skill ที่โดนปรับนะมันปรับมันแดงเถือกอะ <laughs> ปรับกระทั่งประดับอะคิดดูโกงมากอะ ห้อง Nephti จริงอะกดมาเหอะจริงๆชีวิตคุณ chill เลย ที่สำคัญมาตีได้ทั้งขวาน <laughs> คทากับสมุดไอ้สามจุดอ่อนเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่หายากมากเลยนะของเกมนี้ขวานเนี่ยไม่เท่าไหร่มีตัวละครที่ทำ damage ได้แต่ว่าไอ้สมุดกับไอ้คทาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ เพราะงั้นกดมาคุ้มแน่นอนนะตัวละครตัวนี้กดเลยอะคุ้มแน่นอน must pull อะมีในชีวิตคุณ chill แน่นอน โอเคเมื่อกี้ผมเห็นแบบผมจะพูดหน่อยแล้วกันก็คือตู้ของสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเป็นวันคริสต์มาสพอดีเลย เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะชัวร์ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นตู้คริสต์มาสก็คือเนี่ยมิลาดของมิลาด EX เนี่ย ในส่วนมิลาด EX เนี่ยไม่มีอะไรมากมิลาดร่างซันต้าเนี่ยเป็นคลาสพ่อค้าซึ่งเน้นเรื่องการเสกโล่ HP ให้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็เน้น heal อะมันไม่ใช่ตัว damage นะมันเป็นตัว heal ถามว่าได้ใช้ไหม หอคอยอ่ะพ่อค้าหอคอยพ่อค้าไม่มีตัว heal ที่ค่อนข้างจะพึ่งพาได้มิลาดจะได้ใช้ในหอคอยพ่อค้าแต่ถามว่าไม่มีมิลาดผ่านได้ไหมผ่านได้อะชิวๆเลยด้วย เพราะว่าตัวละครพ่อค้าหลังๆมันจะ damage โหดมากโหดชนิดที่ว่าไม่ต้อง heal อ่ะฆ่ามันก่อนแล้วไม่ต้อง heal เลยจบ เพราะงั้นมิลาดไม่ต้องกดนะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นลูมิสร่าง hunter ที่เป็นตัวละครของตู้คริสต์มาสเหมือนกัน ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถโจมตีเข้าจุดอ่อนธนูกับจุดอ่อนสายฟ้าได้อะโดยเป็นตัวละครที่เน้นเบรกเป็นหลักเลยคือ skill nuke เจ้าตัวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่เน้นเป็นเบรกอะ ถามว่าจะเป็นไหมก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> จริงๆก็ไม่แหละ คือเป็นตัวละครที่เบรกได้โหดมากนะ ultimate ก็เบรกโหดมากเลย8ฮิตเนี่ย แต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะตู้คริสต์มาสนะส่วนตัวอย่าไปกดเลยจริงๆไม่คุ้ม เพราะว่าตัวละครไม่ได้พิเศษขนาดนั้นแหละ เพราะงั้น งบทั้งหมดอะมาลง Nephti เหอะจริงๆงบทั้งหมดอะมาลง Nephti เลย week นี้นี่แหละไม่ต้อง week หน้าละ week นี้นี่แหละลง Nephti ไปให้หมดเลย ในส่วนตู้หลังจากนี้นะครับก็ เอามาตู้เมมก่อนตู้เมมหลังจากนี้จะมี ผมค่อนข้างจะชัวร์นะว่าตู้เมมตัวต่อไปน่าจะเป็นเหมาะน่าจะเป็นเธอคนนี้นี่แหละก็คือ เอริกาเอริกาคือตัวละคร damage ดาบที่โหดมากในด้านเป้าหมายเดียวซึ่งตอนเนี้ยเรามีรอนโดผู้ค้ำจุน damage ดาบมานานนานเนื่องจากว่ามันรัด patch มานะเป็นตัวละคร damage ดาบที่โหดที่สุดในเกมตอนนี้แต่พอเอริกามาใช่ปะเอริกาเนี่ยจะ cleave damage เป้าหมายเดียวของรอนโดทิ้งไปอะคือรอนโดจะเก่งกว่าเอริกาในแง่เป้าหมายหมู่แหละเพราะมันเป็น skill AOE ที่ hit 5 hit เนี่ยอันนี้ยังเก่งอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป้าหมายเดียวรอนโดจะสู้เอริกาไม่ได้เลยเพราะเอริกาฟันเป้าหมายเดียวโหดมาก ข้อเสียของเอริกาอย่างเดียวคือไม่มี skill โจมตีเป้าหมายหมู่อะคือมันตี skill โจมตีเป้าหมายเดียวอะนะ และอีกตัวหนึ่งที่จะเข้าพร้อมเอริกาตู้เมมหลังจากนี้จะเข้าคู่นะก็คือมีเนปติ Solon ที่เข้าคู่กันสัปดาห์นี้แล้วถัดไปก็จะเป็นเอริกากับ น้องสาวของนางร่างแดนเซอร์นะอาราเน่ร่างแดนเซอร์อันไหนวะ เนี่ย ในส่วนอาราเน่ร่างแดนเซอร์อาราเน่ร่างแดนเซอร์เนี่ยจะเหมือนรินยูเลยคือจะมี skill สวดภาวนาเหมือนกันก็คือใช้เสร็จแล้วก็ลงไปข้างหลังเลยโดยสวดภาวนาของอาราเน่จะเพิ่ม BP อ่ะใช่เพิ่มแต้ม BP เพราะฉะนั้น ในแง่อรรถประโยชน์อาราเน่มีประโยชน์สูงมากเซิร์ฟ JP ยัง 9.9 คะแนนอยู่มั้งมันยังเป็นตัวละครที่โหดเหมือนเดิมเลยเพราะว่า มันเพิ่ม BP เทียน1 BP นี่ทำให้เกมเรามันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีเนี่ยผมพูดเฉยๆเพราะว่าไหนๆก็พูดแล้ว ส่วนไอ้หลังจากนี้จะเป็น พระบริบทแล้วกัน แล้วจากเมมของเอริกากับเราเนี่ยจบไปเสร็จอันนี้คาดเดานะเพราะว่า ถัดไปเนี่ยถ้าเอาตามคิวเนี่ยมันคือซิกนาซิกนาคือตัวละคร debuff ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ ปัจจุบันเซิร์ฟ JP ก็ยังอยู่ 9.9 คะแนนนะ 9.9 เต็ม 10 แบบมันเป็นตัวละครที่อยู่ทุกทีมเลยคือ showcase อันไหนผมจะเห็นซิกนาอยู่ตอนนั้นทุกที่ทุกเวลามันไม่เคยออกจากทีมเลยตัวละครตัวนี้มันเก่งจริงๆไง มันเป็นตัวละครสาย debuff ที่โหดมากคือ debuff จนอีกฝั่งแม่งเปราะบางอ่ะทำให้อีกฝั่งไปปุยนุ่นได้เลยอ่ะระดับนั้นเนี่ยซิกนา ส่วนคนที่มาคู่กับซิกนาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอะพระเอกของเรา ซันซันทอนเนี่ยซันซันทอนเนี่ย skill เหมือนรอนโดเลยแทบจะเหมือนรอนโดทุกอย่างเลยแต่ดีกว่ารอนโดอ่ะ <laughs> มันมี skill AOE ที่คล้ายๆรอนโดแต่ว่า ฮิตเยอะกว่าแล้วก็ตีเข้าทั้งจุดอ่อนดาบจุดอ่อนแสงจุดอ่อนไฟ <laughs> ซันสทอสคือตัวละครที่ keep รอนโดแบบสมบูรณ์แบบเลยอะคือถ้าเกิดซันสทอสเข้ามาเนี่ยรอนโดไม่มีจุดยืนแล้วจุดยืนของนักดาบของเจ้าตัวไม่มีแล้วจะตกเป็นตัวละคร damage tier 2ไป โอเคก็ประมาณนี้ย้ำครั้งสุดท้ายนะว่าเนปตีกดเถอะ กดเถอะจริงๆกดเลยไม่ต้องกลัวมันจะไม่เก่งอะมันโคตรเก่งเลยมันไม่มีทางจะไม่เก่งได้ดู skill มันดีขนาดเนี้ย คือตัวละครในเกมเนี้ย ตัวละครที่สำคัญที่สุดคือตัวละครสาย buff นะคือยิ่ง buff คือตัวละคร damage เป็นความสำคัญของตัว damage คือรองลงไปเลยนะเพราะว่า ยิ่ง buff ตัวละคร buff ฝั่งเราเก่งเท่าไหร่เนี่ยตัว damage มันไม่ต้องเป็นตัว top tier มันก็เก่งไง ซึ่งเนฟติเหมาหมดเลย damage ก็เหมา ตัว buff ก็ top tier buff ได้ทุกช่องเลยอะขนาดเนี้ยคือ ตัวละครนี้เก่งมากกดมาเหอะจริงๆพอได้เนฟติมาใช่ปะคุณสามารถโยน A2 ที่เล่น damage ขวานโยนทิ้งไปได้เลยนะไม่มีประโยชน์ไม่ต้องใช้นะเนฟติโหดกว่าเยอะ และถ้าเกิดคุณมีป้าตาทะล็อกที่เอามาเก็บ stack เพื่อ buff เพื่อนก็โยนทิ้งไปได้เลยนะเพราะว่าเนฟติโหดกว่า ก็ดูดิมันเพิ่มมัน buff ขนาดนี้นะมัน buff ตัน 30% โดยที่ไม่ต้องอะไรเยอะเลยและมัน buff damage up ด้วย damage เพิ่มโคตรเถื่อนเลย ข้อควรระวังอย่างใช่ผมลืมสุดท้าย Nephti เกี่ยว Nephti skill ของ Nephti นะครับมันจะมีเงื่อนไขในการเปิดปลดล็อกอยู่ก็คือต้องเล่นไอ้ quest ของไอ้ Nameless Town ซึ่งถ้าใครได้ตั้งแต่วันแรกมันคงเต็มหมดแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งมาเล่นอาจจะต้องลำบากนิดนึงคือต้องไปทำ quest ของ Nameless Town ให้จบๆนะเพื่อจะได้ปลดล็อก skill ของ Nephti ไม่งั้น skill Nephti จะไม่มีใครจะไม่ปลดล็อกแล้วใช้ไม่ได้อะ โอเคครับทั้งหมดคลิปนี้มีประมาณนี้แหละผมมาอวย Nephti พูดตรงๆตัวละครตัวนี้ควรกดนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรแต่มันควรจะกดจริงๆอ่ะ โอเคครับคลิปนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ